ไฮยีน่ากับกวางเลี้ยงลูกกันอยู่ แต่ว่าทำอาหารให้ลูกกินอยู่ ทันใดนั้นเขาก็ไปพบกับลิงตัวหนึ่งแล้วเขาก็ทำอาหารมาให้เลย และคิงคองก็มาจัดการแม่เขาแล้วแม่เขาก็ ทำอาหารหั่นเนื้อคิงคองมาให้ลูกกิน และแม่เขาก็พบกับช้างตัวหนึ่ง และแม่เขาก็จัดการช้างตัวหนึ่งเลย อย่างชิ้นแรก และเขาก็ไปพบกับ ไฮยีน่าตัวหนึ่ง ขี้ก่อน ขี้ปลอมๆและ มานั่งเล่าต่อ ทันใดนั้น แม่ไฮยีน่าก็ และแม่ไฮยีน่า และ เล่านั้นก่อน ทันใดนั้นเขาก็ไปพบ เรื่องนี้ เรื่องนี้ ทันใดนั้น ปลาฉลามก็ไปพบกับปลาหมึกสองตัวนั้น แล้วเขาก็ทำอาหารมาให้ลูกกินอย่างชิ้นแรก แล้วเขาก็พบกับหอย แล้วเขาก็ไปทอดมาให้ลูกกิน และแม่เขาก็เปิดให้ลูกกินอย่างชิ้นแรก แล้วเขาก็พบกับ ไฮยีน่าที่อยู่ในน้ำกำลังหาอาหารแล้วเขาก็จับปลาไหล เผือก จับปลาไหลเผือกไปกิน อย่างชิ้นแรก และแม่เขาก็ทำอาหารไปอย่างชิ้นแรก อย่างชิ้นแรก อย่างชิ้นแรก ไม่ทำอาหารให้หนูกินแล้วเหรอ
กำลังค่ะกำลังอบอยู่ค่ะ
เหรอคะ
ค่ะ
เราขอกินนี่รอได้ไหม
ได้ค่ะ ต้องแปรงฟันกันอีกรอบนึงนะคะ
ค่ะหนูขอกิน นี่ขอกินชิ้นเล็กก่อนค่ะ
ค่ะ
หนูขอกินชิ้นเล็กก่อน
ค่ะ
ถ้าหนูกินชิ้นแม่ขอทำไมมันเหลือชิ้นสองอะ
มันเหลือสองชิ้น
ทำไมมันเหลือสองชิ้นคะแม่
มันหล่นพื้นไปหนึ่งชิ้นค่ะ
แต่มันก็เหลือแต่สองชิ้นเหรอ
ใช่ค่ะ พรุ่งนี้จะกินอีกไหมคะ
กินอีกค่ะ
ให้พ่อแซมซื้อให้ไหมคะ
ค่ะเพราะว่าหนูไม่กล้าไปแล้วค่ะเพราะว่าหนูกลัวตัวเองว่าไม่ตัวเองค่ะ
อ้าวทำไมอะคะ
ก็คือว่าเดี๋ยวแม่บอกหนูให้อยู่บ้านกับป้าเมย์ค่ะ
<laughs> ทำไมอะ
ก็คือว่าแม่โกรธหนูค่ะ
ทำไมแม่ถึงโกรธหนูอะคะ
ก็คือว่าแม่ไม่ให้หนูไปด้วย
ทำไมแม่ถึงไม่ให้หนูไปด้วยเพราะว่าหนูเป็นอะไร
หนูดื้อ
หนูดื้อยังไงคะอยู่บนรถนะคะ
หนูดื้ออยากใส่แพมเพิร์ส
อ๋อ
แต่ว่าแม่ไม่ให้ใส่แต่ว่าแม่โกรธอ่ะ
เพราะว่าหนูงอแงใช่ไหมคะแม่เลยบอกว่าให้รออยู่กับป้าเมย์ที่บ้าน
ใช่เลยแต่ว่าหนูร้องไห้คิดถึงแม่
พ่อก็เลยมารับใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วหนูก็ไม่ได้ใส่แพมเพิร์สใช่ไหม
ใช่เพราะว่าหนูโตแล้วแต่ว่า ถ้าหนูโตแล้วไม่ใส่หนูก็จะใส่เพิร์สนอนอยู่ค่ะ
ก็หนูไปเซเว่นหนูก็ไม่ปวดฉี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูก็ทำได้นะคะหนูไม่ใส่แพมเพิร์สได้ค่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Tabtim เก่งแล้วใช่ไหมคะ
เก่งแล้วค่ะ
แต่ต่อไปไม่ร้องไห้แล้วใช่ไหมคะ โอเค
ทันใดนั้นเขาก็ไปพบกับ ปลาที่ อยากชิมแน่ ทันใดนั้นเขากลับไปพบกับแตงโม <laughs> แต่ในนั้นเขาก็ไปพบกับแตงโม <laughs> ทันใดนั้นเขาก็ไปพบกับแตงโม <laughs> ทันใดนั้นเขาก็ไปพบกับแตงโม <laughs> ทันใดนั้นเขาก็ไปพบกับแตงโม